มัสยิด กูบาอ์นะมัสยิดนี้ก็คือถ้าเกิดพูดในในแง่ของอิสลามเราก็คือเป็นมัสยิดหลังแรก
คือจะสวย มากลางวันตอนนี้ไม่มีอะไร
ผมไปดูนะครับนี่มัสยิด กูบาอ์ที่เขาตกแต่งมาใหม่นะครับทุกคนครับโอ้
หาด้วยกันสามวันแล้วก็สามคืนไม่สามารถที่จะเจอแหวนนี้ได้
โอเคครับทุกคนครับแล้วสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับมันก็คือมัสยิด กูบาอ์นะครับ มัสยิดนี้ก็คือถ้าเกิดพูดในในแง่ของอิสลามเราก็คือเป็นมัสยิดหลังแรก นี่ฮะ ที่ไม่นับรวมมัสยิดฮารอมและก็อันอักซอนะครับ
แล้วก็เดินตรงมานี่แล้วก็ตามทางด้วยตา
Okay.
มากลางคืนจะสวย มากลางวันตอนนี้ไม่มีอะไรกลางกลางคืนตอนเย็นแล้วจะสวยนั่งรถมาได้บอก
โอ้โหคนเยอะมากเลยที่มัสยิด กูบาอ์ครับทุกคนครับหนูฮะ โอ้โห เยอะจริงๆใช่ตอนเรามาตอนนั้นผมมาไม่มีอะไรเลยครับมัสยิด กูบาอ์ครับอยู่โล่งๆไม่เป็นแบบนี้ครับ ผมยังมีรูป ผมยังมีรูปภาพให้ดูเลยว่าไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อนเจ็ดปีที่แล้วแปดปีที่แล้วครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ตอนนี้มีรถกอล์ฟด้วยครับทุกคนครับพัฒนาไปมากเลยครับสำหรับมัสยิด กูบาอ์นะครับทุกคนแต่ก่อนผมมาเนี่ยผมบอกว่าคนไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้มีต้นอินทผลัมเยอะขนาดนี้ครับตอนนี้คือเขาเปลี่ยนแปลงแบบ อลังการมากและที่สำคัญเลยมันมีคาเฟ่ตรงโน้นด้วยครับตอนต้องมาตอนกลางคืนครับทุกคน และเดี๋ยวที่เรากำลังจะไปนี่ก็คือบ่อน้ำที่แหวนของท่านยารอซูลุลลอฮ์ตกลงไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อน้ำนะครับคุณเราครับบ่อน้ำเป็นยังไงครับความเป็นมาของบ่อน้ำนี่ครับ
บ่อน้ำอย่าไปฟังข้างหน้าครับ เดี๋ยว รอชม อี พี ต่อไป
โอ้โหได้ความรู้เยอะเลย ขอบคุณคุณล้อนะครับคุณล้อ <laughs> คมซาเรียน <laughs> คมซาเรียนคมซาเรียนข้าข้าบอก
ความ
นี่ก็จะมี
ความรู้มันมีค่า
อ๋อ
Okay.
ค่าอะไรครับ
อยากจะได้ต้องแสวงหา
ไม่เหมือนกัน แหวนถูกส่งต่อไปยังอุมัตนะครับแหวนประทับตาของนบีใช่ไหมครับแต่มีจะมีแหวนอยู่วงหนึ่งเขียนมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เวลาเขียนประทับตาสารเนี่ยนบีจะกดลงไปที่สารจะได้จดหมายทุกๆฉบับใช่ไหมครับพอเสร็จแล้วแหวนนี้ถูกส่งต่อไปให้อบูบักรตอนที่เป็นคอลิฟะห์ นะครับเสร็จแล้วต่อให้อุมัรเป็นคอลิฟะห์แล้วก็อยู่ที่สมัยอุสมานนะครับเป็นคอลิฟะห์แล้วแหวนได้ตกลงไปในบ่อนี้หาด้วยกันสามวันแล้วก็สามคืนไม่สามารถที่จะเจอแหวนนี้ได้และจากนั้นฟิตนะห์ก็เกิดขึ้นอย่างมากมาย นะครับ
นี่คือบ่อ
อธิบายแล้วต่อไหมครับ
บ่อน้ำได้ปิดไปแล้วนะครับเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเอายิ้มด้วยยิ้มด้วย
แล้วมายัง
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ในมัสยิด กูบาอ์แล้วใช่ไหมครับ ครูเราอธิบายมัสยิด กูบาอ์ที่ความเป็นมายังไงบ้างครับครูเรามองหน้าคำซาเรียนคำซาเรียน <laughs> คำซาเรียนโซโมครูเราผมไม่ดูนะครับนี่มัสยิด กูบาอ์ที่เขาตกแต่งมาใหม่นะครับทุกคนครับโอ้ สวยมากครับทุกคนครับ แล้วไฟเนี่ยโคมไฟของเขาเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันอลังการหมดเลยครับ ทีนี้ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าเมื่อก่อนผมก็เคยมาครั้งนึงครับ แต่เนี่ยเขาบูรณะใหม่เขาตกแต่งใหม่แล้วดูสวย สวยจริงๆครับทุกคนครับ แล้วฝั่งโน้นฝั่งข้างหลังจะเป็นฝั่งที่ผู้หญิงเขาละหมาดนะครับและนี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ชาย ต้องขอบต้องต้องขอบคุณวายีสุไลมานนะครับสู้แบบนั้นเลยใช่ไหม
แบบนี้ผมชอบซูม
โอ้โหสู้แบบกับใจเลย
ใหม่เลย
<laughs> ต้องบอกว่าภายในเนี่ยก็คือ <coughs> มัสยิดที่นี่นะครับคืออลังการกับการสร้างโดมของเขาเห็นไหมทุกคนครับโดมมันจะอยู่แบบนั้นเลยและตรงกลางเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเขาจะเป็นร่มแบบนี้ไว้ตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเลยครับตรงนี้ก็คือผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาเว้นไว้นานแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมเคยมาคุณเราไปเดินไปทางนู้นนิดนึงไปคือก่อนหน้านี้ที่ผมเคยมาตอนตอนที่ว่าพูดกันแบบรวมๆคือตอนที่ผมมาทำอุมเราะห์เมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยครับทุกคนเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย ผมได้มามัสยิดกูบาเหมือนกัน และ จุดที่ผมได้จอดรถเนี่ยคุณล้อทำไมตรงนี้เขาไม่ทำอะไรไว้คุณล้อตรงนี้อ่าถามคุณล้อนะครับคุณล้อก็ให้คำตอบที่มีประโยชน์นะเดี๋ยวคำตอบของคุณล้อมีประโยชน์มากนะครับ
ผมไม่เคยมา
ใช่ครับคือไม่สมควรถามผมพูดง่ายๆ <laughs> นี่ครับแล้วเป็นประตูใหญ่เนี่ยฮะโอ้โห อ๋อนี่ฝั่งนี้เป็นแบบนี้หมดเลยแต่ก่อนแต่ก่อนผมมาคือผมจอดรถฝั่งโน้นแล้วก็ลงไปตรงนี้นะครับตอนนี้ไปไม่ได้หมดแล้วเพราะว่าเป็นแบบนี้หมดแล้ว โอเคครับและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของ มัสยิดกูบานะครับ ก็คือต้องต้องเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงก็คือว่าวันที่ยารอซูลุลลอฮ์ของมูฮัมหมัดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยเดินทางมาถึงที่นี่นะครับแล้วก็ได้มีการบอกว่าจะสร้างมัสยิดแล้วแต่ละคนก็แย่งกันบอกว่าเอาที่ของฉันเอาที่ของฉันคนโน้นคนนี้บอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ก็เลยบอกว่าเพราะถ้าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย เราจะให้อูฐเนี่ย เป็นตัว ที่เอาไปวางถ้าอูฐหยุดตรงไหนและอูฐนั่งตรงไหนเราก็จะสร้างมัสยิดตรงนั้นซึ่งอูฐได้เดินมาแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้พอมาหยุดอยู่ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ก็เลยกลายเป็นมัสยิดหลังแรกของอิสลามเรานะครับที่ได้ทำการสร้างเพราะว่าเราสร้างตอนยารอซูลุลลอฮ์อพยพมานะครับยังไม่เข้าเมืองมาดีนะห์ แล้วก็คือละหมาด ครั้งแรกก็คือมัสยิดนี้แล้วก็สร้างอยู่ตรงนี้นะครับบนที่ดินของใครเลยนะ จำได้ไหมครับที่ดินของใครแล้วนะเชื่อเลย
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะครับโอ้โหนี่นักเรียนนะครับนักเรียนแต่เขาเป็นนักเรียนอาฟิกเขาไม่ได้นักเรียนอ่า อ่าประวัติศาสตร์เมื่อกี้ครูเราตายไปหลายรอบแล้วครับครูเรา <laughs> ใช่ครับเป็นที่ดินของใครครับตรงนี้ครับ
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้นะ
ไม่แม่นไม่แม่นผมจบฟิก
เดี๋ยวฟิกโอ้โห
ครับประวัติศาสตร์ไม่เคยไม่เคยแม่นจบ
ไม่ค่อยแม่นนะครับ
ครับผมจะไปหนักไปทางฟิกมากกว่า
อ๋อ
ต้องขอโทษทีนะครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราถือว่าโอเคนะคือแซกก็ให้ข้อมูลที่มีประโยชน์มากนะครับรอบหน้าเราจะได้ไม่ต้องถามแกครับไม่ใช่เลยนะ
กูบาเป็นมัสยิดแห่งแรกที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิสลาม ถูกสร้างขึ้นมาตามคำสั่งของท่านนบี อย่าหันหน้ามานี้สิครับ
อ๋อครับแล้วก็ยังไงต่อครับเป็นที่ดินของใครผมแค่อยากรู้ว่าเป็นที่ดินของใครครับคุณแล้วครับ
เป็นที่ดินของซาฮันกับซูเฮน
ฮะ
ซาฮันกับซูเฮนใช่ไหม
ซาฮันกับซูเฮดเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหม
ใช่
อืม
ประเดิมมันเป็นที่อะไรนะ ที่ตากอินทผลัมอ่ะ จะขอซื้อแล้วก็ไอเด็กทั้งสองคนเนี่ยจะให้ใช่ไหม ไม่อย่าถ่ายดีกว่าเดี๋ยวมันมั่ว
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปดูข้อมูลอีกทีนึงอีกทีนึง
อ่าแล้วก็ นบีก็จะซื้อเพราะว่าจะได้เป็นขาดไปเลยนะ
ใช่เพราะยารอซูลุลลอฮ์เราไม่เคยเอาของอะไรของใครฟรี
ใช่แล้วว่ามันกันว่าภายหน้าคนอาจจะมาทวงคืนได้ไงถ้าสมมติว่าเขายกให้แล้วก็ไม่ได้ซื้อขาด
อ่า อ่า
มันก็ซื้อขาด
สุดท้ายยารอซูลุลลอฮ์ก็เลยซื้อ
ก็ซื้อแล้วก็สร้างมัสยิด
อืม เป็นมัสยิดกูบาเป็นมัสยิดหลังแรกของอิสลามเราโอเคนะครับนี่ก็ข้อมูลก็ขอบคุณเด็กอาฟิสมากนะครับอัสรีนะครับคือก็ผมก็ได้ยินมาประมาณนั้นแต่ผมก็จำชื่อของเด็กคนนั้นไม่ได้ที่ว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าโอเคครับเดี๋ยวเราให้ครูเลาะหาข้อมูลสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราเดินทางไปก่อนดีกว่าครับทุกคนครับ
ใช่ปะ
เข้าประตูไหนเนี่ยเข้าประตูไหน
และ ประตูนี้ครับประตูนี้ครับและเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อครับเพราะตอนนี้เราต้องบอกว่าเราจะเดินตามรอยประวัติศาสตร์ของอิสลามประวัติศาสตร์ที่ยารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเคยเดินทางมาแล้วทุกอย่างที่เราเดินมาเนี่ยวันนี้เรามาเพื่อเดินตามรอยของท่านทุกคนที่มาทำฮัจญ์เนี่ยหรืออุมเราะห์เนี่ยมาเพื่อทำตามที่ท่านได้สั่งเสียไว้ เพราะฉะนั้นเราจะไปกันต่อครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะไปที่ไหนต่อที่นี่เราเจอสองอย่างก็คือหนึ่ง อ่าบ่อน้ำที่แหวนตกลงไปแล้วก็สองมัสยิดกูบานะครับเยอะอัสสลามุอะลัยกุม